นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธแรมหกค่ำเดือนหกปีเถาะนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์บดีนะครับเหมาะแก่การมงคลไหว้พระขอพรเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินสีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตก เฉียงเหนือนะครับทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ปงขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมนะครับเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและลอยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอหมาเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขสองและเลขแปดหมายเซตวันนี้สุนทรภู่รจนาไว้ว่า แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนารู้สิ่งใดก็ไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ